ใครจะเชื่อล่ะคะว่าของเล่นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ จะถูกพัฒนาขึ้นเป็นหุ่นยนต์โดรนพ่นยา ซึ่งก็เป็นการสร้างโดยกลุ่มคนที่มีความรักในการสร้างหุ่นยนต์นะคะ สร้างความมั่นคงให้กับอาชีพเกษตรกรไทย ภายใต้บริษัท เอช จี Robotics ไปติดตามเรื่องราวของเขากันเลยค่ะ
สำหรับตัวบริษัทนะครับ ตั้งต้นเนี่ยเราตั้งชื่อบริษัท HIVE GROUND นะครับ เราเหมือนกับพอเราจะทำหุ่นยนต์มันก็ต้องมีความเชี่ยวชาญหลายด้าน ก็อยากให้มันมารวมกัน ก็เหมือนเป็นผึ้งที่ขยันขยันทำงานหลายๆรังมานั่งอยู่ด้วยกัน แล้วก็ทำหุ่นยนต์ด้วยกัน พอ สองพันสิบสี่ เนี่ยเราก็ได้รับงานค่อนข้างใหญ่ ก็คือโปรเจกต์ที่ช่วย integrate ยู เอ วี ให้กับทางกองทัพอากาศ แล้วก็เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ที่เกี่ยวกับพวกระบบที่เรียกว่า Unmanned System หรือระบบยานพาหนะไร้คนขับ ซึ่งมันหมายรวมถึงทั้งเครื่องบิน เรือ เรือดำน้ำอะไรต่างๆนะครับ โปรเจกต์เรือดำน้ำเราก็มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็บริษัทปตทสผในการพัฒนาวิจัยยานดำน้ำอัตโนมัติต้นแบบสำหรับลงตรวจสอบใต้อ่าวไทย ตรงนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้มาโฟกัสกับการทำงานเกี่ยวกับ Unmanned System มากขึ้น เรามีโอกาสได้ทำโดรนให้ทั้งปตท แล้วก็ เอส ซี จี เราเลยเล็งเห็นว่าตรงนี้มันมี opportunity ในการที่จะทำยังไงก็ได้ให้ไอ้ระบบหุ่นยนต์หรือระบบโดรนที่มันเป็นระบบเดี่ยวๆที่ต้องการคนดูแลหนึ่งคนเนี่ยมันจัดการได้มากขึ้น สเกลได้ง่ายขึ้น โดยการพยายามทำระบบทั้งซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ที่ทำให้เราสามารถ customize solution ของเราเนี่ยให้เข้ากับความต้องการลูกค้าได้ดีขึ้น ตรงนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราไปเจอกับนักลงทุน เรานำเสนอแนวคิดนี้ทางทางนักลงทุนก็เห็นว่าเอ้ยน่าสนใจ ตรงจุดนั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่ทำให้บริษัทเปลี่ยนชื่อจาก HIVE GROUND มาเป็น เอช จี Robotics ในในสิ่งที่เรานำเสนอไปในช่วงแรกคือเราบอกว่าเรา เราคิดว่าโดรนหรือระบบหุ่นยนต์เนี่ยมันต้องมีการจัดการ ทีนี้การจัดการเนี่ยมันเนื่องจากหุ่นยนต์มันมีส่วนประกอบหลักเยอะ เราเลยคิดว่าเอ๊ะมันจะมีcomponent ไหนบ้างที่เราจะต้องทำเอง เพราะว่าถ้าพึ่งพาข้างนอกแล้วเขาหยุดผลิตหรืออะไรเนี่ยมันจะส่งผลต่อเรามาก เราก็ได้ออกมาเป็นสองส่วนคือตรงส่วนซอฟต์แวร์ควบคุม แล้วก็ตรงหัวใจมันก็คือตรงระบบ Autopilot System พอได้อย่างนี้ปุ๊บมันก็จะมีแอปพลิเคชันจะทำโดรนจะทำรถอัตโนมัติ เรืออัตโนมัติ เครื่องบินอัตโนมัติ หรือว่าโดรนเล็กๆอัตโนมัติ แต่โดรนฉีดปุ๋ยฉีดยาเนี่ยเริ่มเป็นเริ่มมีการใช้งานบ้างนะครับเราคิดว่าตัวเนี้ยเราประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราพูดเขาเรียกว่าอะไรอธิบายให้คนเข้าใจและน่าจะสามารถขายออกไปในตลาดได้ง่ายกว่าการที่เราพยายามทำอะไรที่มันหลุดไปมากๆ นะครับแล้วเราก็มีโชคดีก็ที่มีอาจารย์จากที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แนะนำให้รู้จักกับคุณประวิทย์จากบริษัทชื่อ Globacom พอมาคุยกันก็เหมือนกับไอเดียก็ตรงกันว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่เราจะทำระบบอัตโนมัติ เพื่อจะ improve ระบบต่างๆ ในด้านการเกษตรบ้านเรา มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มต้นพัฒนา โดรนฉีดปุ๋ยฉีดยา ถ้าดูจริงๆเลยก็คือตัวโดรนฉีดปุ๋ยฉีดยาหลักๆคือทำหน้าที่ทดแทนคนฉีดปุ๋ยฉีดยา ถ้าเราพูดถึงคนฉีดปุ๋ยฉีดยาก่อนนะครับ สิ่งที่เขาทำคือเขาต้องแบกเครื่องฉีดปุ๋ยเนี่ยฉีดยาเนี่ยประมาณที่น้ำหนักบรรทุกประมาณ ยี่สิบ ลิตร แล้วก็เดินฉีดไปตามไร่ตามนา โดยหนึ่งถังได้ประมาณ หนึ่งงานถึงสองงานถูกไหมครับ ตรงนั้นเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้เราสามารถทดแทนความเสี่ยงความอันตรายตรงนั้นของของคนด้วยโดรนได้ ในเรื่องของเคมีเกษตร ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยการผลิตที่สำคัญเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการการที่ตัวยามันสามารถจะไปยังใบหรือจุดที่ต้องการได้ และสองคือปริมาณมากพอต่อหนึ่งไร่ตามที่ผู้ผลิตหรือผู้พัฒนาวิจัยเนี่ยเขาเขาแนะนำมานะพอได้ส่วนผสมปุ๊บก็เป็นการทำการทดลองร่วมกันระหว่างคนผลิตโดรน กับผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องปุ๋ยยา ในแปลงทดลองแปลงทดสอบของเกษตรกร จนกระทั่งเราได้เหมือนกับเป็นเป็นสูตรหรือเป็นฟอร์มูล่าที่ที่เหมาะสมในการที่เอาไปใช้งานจริง
ทำให้ประหยัดแรงงาน เพราะว่าตอนนี้คนชาวนาก็หาแรงงานยากถ้าได้ตัวนี้มาช่วยมันก็จะ ดูแล้วก็จะดีเหมือนกัน
คือผมคิดว่าถ้าเกิดโดรนเข้ามาเกี่ยวกับภาคเกษตรเนี่ยผมคิดว่าดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าคือหนึ่งคือในชีวิตความปลอดภัยของเกษตรกรเองนั้นไม่ต้องรับสารพิษเพราะถ้าเราใช้เครื่องธรรมดาจากนี้ต้องเดินฉีดไปแล้วเราก็ต้องเดินตามไปพิษมันต้องเข้ายังไงก็ต้องเข้าทั้งร่างกายเข้าผิวหนังเข้าถ้าโดรนเนี่ยมันจะใช้เวลาน้อยมาก คือชาวบ้านเนี่ยตอนหนึ่งคนเนี่ยทำนาถ้าฉีดได้ไม่ไม่เกินสิบไร่ก็ไม่ไหวแล้วแต่โดรนนี่วันหนึ่งถ้าฉีดนี่ได้เป็นร้อยนะคือมันจะเร็วแล้วคือมันจะทันนะผมคิดว่าถ้าอนาคตข้างหน้าถ้าพัฒนาไปผมคิดว่ามันน่าจะคนส่วนใหญ่น่าจะหันหันมาใช้
สิ่งที่เราทำอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็จะเลือก Product บางตัวที่ match กับสิ่งที่ partner หรือคู่ค้าเราทำก็คือเช่นโดรนที่เป็น inspection drone อย่างกรณีของปตท. Digital Solution เขามีโครงการปลูกป่าอยู่ แล้วเขาก็ต้องการจะดูว่าจริงๆแล้วป่าที่เขาปลูกไปเนี่ยมันสมบูรณ์หรือมันเติบโต มันก็มาถึงจุดที่ว่าเราน่าจะเสนอ solution ตรงนี้ได้ ก็มีโอกาสคุยกับทางทีมปตท. Digital Solution ในการที่จะโอเคเราจะเสนอตัวเลือกนี้เข้าไป ในการที่จะสร้างโดรนให้เขาก็เป็นจุดที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาทำงานร่วมกับทางปตท. Digital Solution
เพราะว่าเธอทางบริษัทเนี้ยได้มานำเสนอเราแล้ว แล้วก็คือมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะ แล้วก็โดรนที่เราต้องการเนี่ยก็คือมันสามารถ custom ได้ว่าอยากจะให้มีขนาดเท่าไหร่ การบินระดับไหน ความเร็ว แล้วก็มีการติดกล้องเพิ่มเข้าไปได้ด้วย กล้องที่ว่านี่ก็เป็นกล้อง multispectrum ก็จะสามารถเห็นพื้นที่ต่างๆครับที่ปตทสนใจอย่างเช่นพื้นที่ป่าเนี่ยก็จะดูเรื่องความเติบโตของต้นไม้ หรืออะไรพวกนี้ได้ด้วยจะได้สามารถ plan ได้วิเคราะห์ได้ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง
แต่ถ้าถามว่าวันนี้เรามี product อะไรที่สมบูรณ์ที่ขายอยู่ในท้องตลาดหรือเปล่า เราไม่มี product ลักษณะนั้น ธุรกิจของเราจะเป็นธุรกิจที่เป็น business to business หรือ บี ทู บี เป็นหลัก แปลว่าเราต้องการให้คนเอา product เราเนี่ยไปทำเป็นเหมือนกับบริการหรือ service ต่ออีกรอบหนึ่ง การที่เราทำระบบหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติหรือเทคโนโลยีมันซับซ้อนมากๆ ถ้า มันยังทำไม่ได้จริง หรือมันยังไม่ดีพอ การที่พยายามจะ over promote มันหรือโปรโมทไปก่อน โดยบอกว่าเนี่ยจะทำนู่นทำนี่ได้แล้วสุดท้ายทำไม่ได้ตามที่พูดหรือทำไม่ได้ตามสัญญาเนี่ยผมว่ามันส่งผลเสียมากกว่า ถ้าไทยก็โดนทำงานได้ดีจริงๆ เดี๋ยว product มันก็จะขายตัวเองได้ ถ้าภายในปีนี้เลยเป้าหมายหลักของปีนี้ก็คือทำไทยก็โดรนให้เป็น product ที่ใช้งานได้จริงออกในท้องตลาดเราอยากขายมันให้ได้เป็นหลักร้อยตัวหลักร้อยตัวนี่จริงๆเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยมากเหมือนที่พูดไปเมื่อสักครู่อะครับว่าเอาให้ชัวร์ตอนนี้เราไม่ได้กลัวมันจะขายไม่ได้แต่เรากลัวว่าขายไปแล้ว มันจะใช้ไม่ได้มากกว่า ถ้าถ้าเป้าหมายตอนนี้ที่ทุกคนมุ่งกันอยู่ก็คือว่าตั้งใจเป็นบริษัทที่บริหารจัดการ motion และ information ของระบบหุ่นยนต์อัตโนมัติที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราในการทำงานข้างนอกด้านการเกษตรหรือแม้กระทั่งในส่วนของงาน industrial use อะไรต่างๆนะครับรวมถึงงานทางการทหารเพื่อให้ตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นทำให้ธุรกิจหุ่นยนต์มันสามารถตรวจสอบจัดการและดูแลได้ในระยะยาว